พิมพรคิดจะให้เสด็จยามนั่นตาย หมายจะเป็นมเหสีแม่เมืองบ่ท่านใด ว่าแต่คือพ่อเรื่องนี้ขึ้นมายำ พอยังเอายาเบื่อขายาให้มันตายคือยังขาด คันว่ามีผัวกับผัวซื้อบื้อ แม่ว่าอย่างกับฟังความแม่เบิดคือยางเอาโลดถ้าขืนไปให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป ยามใดพิมพรจังสิได้เป็นพระมเหสีเสียที คิดมาละกุ้ม โอ้ยกุ้มได้เบื่อ
ขันติ ขันติอดทน
พากันลัดลวงเขา
ล่ำดีๆล่ำดี
ในเขตอุทยาน มาทรงบรรณาการบ่ตาวคืนเมืองสำ
ๆล่ำรับจังไหนคนนอนมันก่อนคนนอนลงอะไรยังเรา
ตื่นทำไมแม่ โอ้ยนอนก็บ่เอาตีนสิน ทำตามแผนที่วางไว้
โอ้ย เศร้าเศร้า
อ่ะ
หัวก็บอกลุกเลยนี่
เอา
สัพพะนั่นหนีจากปฐมมาอยู่น้ำพีไอ้มันเนาะ
โอ้ยทำนองบ้านโน้นสะแบงเลยเนี่ย
เฮ้ย
ล่ำทั่วทีบทั่วแดน
เออ
บัดันเคียนว่าเจ้าของไม่ได้เป็นพระเอก
ที่นี่ล่ะ
มันจะเป็นพระเอกหามันหยังเขาล่ำทำนองขอนแก่น
ขอนแก่น
เออขอนแก่นนั่นล่ะ
โอ้ยมาขอนแก่นอย่างเป็นฝรั่ง
หมอนี่นี่ขันบ่แม่นน้องเมียหัวหน้านี่บ่ได้จับไม่น้ำหมูเด้เนี่ย
บ่เอาก็ได้พะยะค่ะ
ที่นี่ล่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกว่า
บอกส่วนได้ไปเตะบอลน้ำแน่โอ้ย
ส่วนจนเมียว่าแห้งเลย
มึงจะเป็นเตะบอลเนี่ย มึงอยากได้เมียโปรโตริโก้สิ
เจ้าของอยู่แต่น้ำเงียน
ล่ำดีๆล่ำดีๆล่ำทำนองขอนแก่นล่ำมวนๆให้พี่น้องฟังเมื่อนี้มือปิดวงเนี่ย
มันบ่มีโตยางพะยะค่ะเสด็จพี่
บ่มีตัวอย่างเฮีย เบิ้งนี่เบิ้งนี่ สิล่ำ ตั้งใจฟัง
นี่ เบิ้งเอานี่เบิ้งเบิ้งบักกะทิมาเขากำนี่ล่ำนี่
มันเป็นแนวใดตรง
มึงบ่เคยเห็นเขากำมากะทิติ เบิ้งเอาโลด
ก็คือว่าลงผิวแล้วนะว่า
บอกเราคือมันเผาไปเถอะ
แบ่งตลาดละ12 บาทเองเนาะจะไปนวดอะไรยังไง
อาเมนยิ้มย้ำย้
โอ้ย เศร้า
แต่เรื่องบอกเรื่องด่าเขา
หยุด
บอกเขาอยู่ว่าหันเจ้าของเราไปคว้างเก่าเขาคือเก่าอยู่เว้ย
จักแล้ว
ว่าหนาบ่บอกเจ้าไว้สิว่ากัน ล่ำไหม
ไอ้ายก็มานำเล่านั่นล่ะ อาเมนยิ้มยามยาม แล้วเฝ้ายามไปหา พระชายาพิมพร ว่าจังใด ในยามนี้
เอา
เอา
เสด็จพี่คือลงแบบนี้ไหมคะ
อะไร บ่ลงแบบนี้ได้จังใด มองไปนะ บ่ผู้ใดผู้หนึ่งต้องเป็นพระชายาพิมพรเป้าหมายของเราอย่างแน่นอน
เสด็จพี่ไหมคะ ก่อนที่เสด็จพี่สิเข้าไปเว่ากับผู้แสบผู้สาวนะเสด็จพี่ต้องพูดใจสุภาพ เรียบร้อยนะเป็นข้าวเมาหวานหวาน
เรื่องนี้บ่มีปัญหา เพราะว่าเรื่องการเบ้าผู้สาวเนี่ยเสด็จพี่ถนัดอยู่แล้ว
ผมฉันเสียอยู่ไปยังครับไป
ก็พอเสด็จพี่มีเมียหลายคนน่ะละว่าฉันเสีย
เอาแน่ พระชายาพิมพรยังไปนั่งอยุคไอ้ทหารเขมรบัดนี้
ใช่ละ
นั่นเองมาคือกันเลยเอ้ย
มาหามาหา
ไม่อยาก พาอย่างเดียวนี้
มาหามาหา
พิมพ์ เขมรอพยพมา ไปติดชายแดนไง
โอปา มองด้านหลังผมดำสาวสุดสวย มองผิวด้วยนวลเนียนทั้งเส้นผม
ก็ให้เป็นต้นเป็นโตนี่
ดูตูดใดหน้าโซดไซไปนอนดม
เรียบ
ดูหน้านมก็ใหญ่โอปา พ่อใหญ่สมนึกชื่นนิรันดร์
ก็ห่างกันสุขไทย พ่อหมายเจ็บ
เท่น่ะ
ไม่อยากว่าเป็นฟังเอาบ่
มัน
ทุกฟ้าว่าค่ะเดี๋ยวนี้กระเทยมาบ่แล้วเขาฟ้าบ่รู้เรียนค่ะ ฟ้าว่าฟ้าเต้ยค่ะ
ยาย ยาย
เพื่อนผู้ใดย่าย
ก็เอื้นเจ้าเหรอเนาะ
มาย่ายย่ายแล้วผัวมันเด็กน้อยเด้นี่ อ้าวหมอนี่สั่งบอกว่าถือวิตามินหูกูแค่บาท
แม่นคนสุดสีแดงๆแม่นพระชายาพิมพรบอ
จ้าอันนี้พิมพ์พรอันนี้พิมพ์เบิง
ถวายบังคมพระยาค่ะพระชายาพิมพร เอ ดูพระองค์ทรงเศร้าสีพระพักตร์บอสดใส นี่เรื่องอย่างในใจบอนอ เอื้อยครับ
เสด็จพี่เบาหวานกับพระเจ้าค่ะ
โอ้ยคือหวานแท้ อายครับ แดดเข้ามา ละบอกครับ
กินกินกิน
มาเว่าหวานแท้ว่าแม่นหวานปากหมอพ่อรอให้หมดตายซื่อบอก นี่อยามาจีแสลงไข่กินยากลางคนป่วยได้เจ็บป่วยไข่ขิ้งบ่อ่อนไผสิหูหอมปัวเนาะอายเอ้ยอายครับ
โอ้น้อ น้องครับ
อีหยังก่อน
โอ้น้อน้องครับ
น้อง
น้อง
มึงอย่ามาน้องน้องแล้วกูเกิดก้อนพอมึงคนเดียว
เอา
เอาก็ถือเป็นจะยิ่งตาม
เอาไม่ก็ได้ขนาด โอ้น้อพ่อใหญ่เอ้ย
เออว่าไป
พ่อได้เจ้าซานีพ่อขออยู่ดอกคุณคน
สิไปใส่ละหลวงอ่าง
สิไปโตนเหวไตพอเขาง่ายไปกินพร้อม
สิตายมันกินเขาอยู่
มันอยู่เนาะขันใจพ่อใหญ่พ่อกล้าสร้างง่ากับพ่อได้ขี่
ก็ย่าน
ย่าน
ย่านข้า
เท่าปะนี่กับย่านยุติ
ผู้ใดเท่า เอาพิษคอมึงจิ
เอา
เอาหมอนี่แหม่ ตั้งกวนตีนกูสะบัดเนี่ย
ไม่เทบาท ขันใจพ่อใหญ่ว่าเต็มที่งาขามนี่กับพ่อได้เห็นเด้ พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
แมนบอบาตาหีพ่อใหญ่อาของเจ้าที่ตอด
โอ้ย พ่อใหญ่คือมีหี
พ่อใหญ่พาตัวข่อยไปกินน้ำเนี่ยตัวข่อยมาหลายผู้หลายคนตัวข่อยหิวน้ำ
โอ้ยแต่อึดแต่อยากเนาะป้าที่นี่มันมีผัวหลายตัวแท้
มันเป็นผัวข่อย
มาส่งเฝ้าแต่โต้ง
หิว
มึงสิบ้าไปยังมึงสิเขาเม่นที่
แม่นต้องไปทางคุณ
เออ แค่เปล่าน้องเม่นมามึง
พระองค์ทรงสิแปลกใจเป็นบพยาคาว่าหม่อมฉันคือผู้ใดกัน หม่อมฉันคือองค์ชายอาเมียงจากแคว้นมีชัย มาทรงบรรณาการทุกปี แต่ยินแต่คนสาคนลือว่าพระชายานี่เป็นคนผู้สวยผู้งาม พอมาเห็นแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงสวยทรงงามดังคนสาคนลืออีหลีแต่ว่า คนผู้สวยผู้งามแบบนี้ จังไหนจังนั้นมานั่งลบลบซ่อนซ่อนส่งเสาสู้หมองแต่น้องพยาคา มีเรื่องอย่างได้ใจ ปรึกษาหม่อมฉันได้พยาคา โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ
องค์ชาย นี่ท่านคือสิรู้ว่าเรามีปัญหาหัวใจนะฮะ
มองตาเดียวก็ออกพยาค่ะว่าพระองค์นี่มีเรื่องอย่างทุกข์ใจ มองไปแล้ว พระสามีของพระองค์ คงสิบ่ให้ความสำคัญเป็นมพยาค่ะเพราะว่าองค์ พญาสุวรรณราชเนี่ยเทิงเทาเทิงจืดเทิงชื่อ
แม่นแล้วเบคะ พญาสุวรรณราชน่ะเทิงเถ่าเทิงบอสดใสบ่เหมาะสมกับพัชยาแม่แต่นิดเดียวบ่เหมือนพี่อาเมนของน้องอาลินนะเทิงลำเทิงแอวดีพร้อมนะเบคะ พระชายาชอบบ่เพคะ
ของแท้
จืบใจบนบายาค่ะ
ฟังคำจาลินเบาเป็นคำหวานที่อ่อนอ้อยพิมพ์คนลอยงามกิมมันตันตึงระวังใจ แต่ก็เก็บเสียงไว้ว่าคำไม่ปูป
อันนี้มันห่อนบ่คือเปีย
ี สิ่งที่พาเราคิดว่าเธอคนหู แต่ก็ทนสู้ ทำใจบ่ไหว วัน ขอบคุณที่ห่วงฉัน เชิญอามันกลับสู่บ้านเมืองเจ้าสิคำทาง
วางผัดไทยเสือบาง
มันจึงใดก็ว่าเดี๋ยวนี้
เอาดีๆเด้อ ฮะ วางผัดไทยเสือบาง อย่าเฝ้าไล่อาเมนนี้ เมืองมีชัยยังเป็นมิตรอย่าคิดกลัวเก่งยาน ดูอาการพระองค์เจ้า นักเบาโพ เลืองควรสิปลดปล่อยบางทำใจว่างให้ผ่อนคลาย
พนังบอกขี้ลายเฮ็ดหน้าแข่งปานกองเพชร หน้าบุญเหม็นองค์ทุกข์ให้อวยมาทางพี่ อาลินยินดีช่วยปัญหายังบ่ต้องห่วง อุปสรรคทั้งปวง พี่อาเมน ก็ซอยได้
แมนพยาคา
ให้เลิกลา อย่าละเว้น พระองค์ พระชายามีเรื่องอย่างหนักอกหนักใจเว่าออกมาได้เบิดได้นะไหมคะ
ก็ออก
เราต้องการกำจัดเสด็จดาการุณา เพราะว่ามันคือศัตรูหัวใจ คอยขัดขวางบ่ยอมแต่งตั้งให้เราเป็นพระมเหสี เราอยากขายมันตาย
คายตาย
ท่านสิซอยเราจัดการมันได้บ่ล่ะฮะ
นี่ก็หมายความว่า พระชายา อยากฆ่าแม่ผัวของตัวเองเป็นมองพยาคา
ถูกต้องแล้วองค์ชาย
เรื่องนี้จิ๊บจ้อยมากพยาคาแต่ว่า สิให้อาเมนคนนี้ซอย อาเมนขอจะได้บอ
ท่านสิขออย่างกัน
ขอคบหาดูใจ กับพระชายา แบบชู้สาว แล้วก็คอยเขย่า เขย่า เป็นแบบผัวเมีย พระองค์ตกลงบ่พยาค่ะ
ตกลงในองค์ชาย แต่ว่าเรื่องนี้นะพวกท่านต้องปิดบังเป็นความลับก่อนเข้าใจบ่ฮะ ถ้าเช่นนั้นแล้ววันนี้ให้แยกย้ายกันกลับนครส่วนเราพี่พรจะกลับไปนอนบ้านท่านพ่อผู้รู้เพื่อนำเรื่องนี้ไปปรึกษา
เอ๊ะ
เออ ไม่
เที่ยง ทหารเมี่ยงมีใช่คือว่าจังสี่
ว่าหยังเดี๋ยวนี้
ว่าฉันคุยมา
อ๋อกุยอีหลีว่าสั่น
คุย
ตี
บ่อาบน้ำนะ
เออ
เป็นยังเจ้าคือบ่อาบน้ำ
ไป
สารคามน้ำก็ต้องตัวเพิ่นว่าน่ะ
แมน ปิดว่เมื่อบานสิอาบแต่เดียว
มาคอยสิไปส่งดอกมากลับบ้าน
กูว่าไปนะมึง
เอา
เป็นหยัง
คือบ่ไป
มึงสิขี้
เอา
ขี่ที่ตาอายคอยบ่ขี่ที่ดอก
ก็ มันเป็นน้ำแนวเดียวกันเนี่ยบ่
คันว่าเล่ากี่ทีคืออยู่น้ำเล่าโดนแท้สัน
อยู่นั่นตัวบ่ได้เงินแหม เบิกเงินบ่ได้กูบ่มีเงินค่ารถเมื่อ
เมื่อนี่ปิดวงแล้วคอยสิพาเจ้ากลับบ้านเลยมื้อนี้ ซุ่มทหารมื้อนี้ก็กลับน้ำกันเบิดคือกัน
พี่นามาอีกบ่
ทหารก็มีกลับบ่ได้
เป็นหยัง
หัวมันบ่ให้กลับ
กลับคือเก่านั่นล่ะกลับอาจารย์
ไปทหาร เดินกับเมืองแผ่นมีชัยเอา
จดหมายเคยมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำทางของเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเดิมจำไว้อันองค์เจ้าชายบัณฑิตป่าดงคนจนเพียงรักนา
มากมายจากชายที่ไร้คนมองควรครา จะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับตามใจอยู่มา เพียงบนคนอ่อนยางจึงอ่อนอ่อนแสนเห็น น้องคงมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีที่อ่านจดหมายกันบ่สั่งซ้ำก็บ่อยากมองคันว่าจองหากยอมฉีกมันเลยดังพวง ดังพวงฉีกมันเลยดังพวง
ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาจะตอบก็ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
จดหมายคนมีด้อยปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเคียงด้วยความภาคเพียรรักเราสนใจเลือกแค่เพียงหนึ่งใบจากใจ แน่มาสา ขอบคุณแม่ตู้นอนพ่อด้วยนะครับ อย่าเสียงกันอย่าเสียงกัน
น้องบ่มองคงตายแน่คงตายแน่ที่โตนแก่ก็น่ากลัวหากไม่นวลบ่ขอติดตามจองคอน ละกันแม่นเบาสุดสันหัวอกหักดังแก ดังแกหัวอกหักดังแก หากทองแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากทองแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายก็ส่งคืนมาตั้งตารอ ขอบคุณพี่บิวตี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
ใส่โศกใส่โศกแค่แน่ใส่โศกใส่โศกแค่แน่ยกมือแค่แน่อยู่หน้าเวคนมวนกับมวนอีหลีแต่หมอลำนี้มันอุปตายเปิดไปได้แต่ต้องทำใจจังไหนก็ได้ฟังเด้อสู้ฟังจะขอเอียงรำเรรำไร
น้ำตาเอาเอ้ยเอ้ยของมันก็ต้องหลั่งไหล ถึงจังหวะดนตรีจะเร้าใจก็ต้องมองไปตามบทบาทลีลา
เศร้าเดเศร้าเด ไปนำมือเซ็ตน้ำตา เคยโศกเคยโศกก็ยังว่าแฟนเพลงขอมาเฮาก็ต้องตามใจ
แต่ว่านอเอาให้ถึกใจเพิ่นลำสิ่งลำยาวลำเดิมลำเทิงกับเพราะว่าอันนี้มาพอได้ตรงโลกให้โลกโอเคผู้ขาเกิดจากเขาบอกแม่มาจากหมอลำมา หรือคนฟัง
เปิดแหงแค่นอ ทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาซ้ำอันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมาว่า
ใจสาสู ที่สู่อดเอาดอกนา ที่สูงน้ำหูน้ำตาตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลย
เบรกไปแต่มันไหนสี่แกงเบรกไปแต่มันไหนสี่แกงคนไปแห้งแห้งเมาแห้งอื่นคนไปน้ำน้ำเสียงสะอื้นเพิ่นเล่นอยู่ยันคืนขอได้อื่นขอได้อ่อนได้โยกขอแต่สะโพกแข้งแขนนอสังบ่เหลือตนมาลำบากผู้ฟังเอ้ย คนโสดขอเสียงได้แล้ว
แก่แท้นอทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาซ้ำขันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมาว่า
ใจสาธุ ที่สู่อดเอาดอกนา เคยโศกทั้ง หูน้ำตา ตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลย
ไปจะมาได้สีแดง ไปจะมาได้สีแดงผู้สวยแห้งแห้งเบาแห้งลื่นฟังไปน้ำน้ำเสียงสะอื้นเล่นอยู่ยังคืนบ่เรื่องอื่นเพราะได้ฮอตได้โยขอเตือนของมันเพื่อนเห็นแต่นอแต่บ่โลตนหมอลำเปล่า ผู้ฟัง
ขอบอกขอบใจเด้อ
ขอบคุณแม่ทองสูตรด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่แม่ทางสตึกด้วย
ขอเสียงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่อยค่ะ
ขอบคุณป้าทักพระเอกอาร์ตอัตชัยครับ
มองตาก็รู้ว่าคิดอะไร อ่านฉันให้มันใช่ไหมใจคนนี้ จ้องมองมาสายตาคอยสะกิดรู้นะว่าคุณพี่คิดอะไรของฉัน เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้ มองดูไม่เคยเห็นหรือไงแม่คุณเขินนิดหน่อยอย่าจ้องตาคุณมัน มองมองกันตั้งแต่วันทางตัว ว่าภาพแอบฝังอยู่ในใจ หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอาจกินจนพุงไม่ตกอย่าโกหกตัวเองเลยสายตามองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยเหลือพี่ชายมามองมาแอบกลืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตา
ขอบคุณแม่ตูไม่ไล่ขอบคุณแม่ท้องสูตรนะครับ ขอบคุณบ้านทางไหว้ปีและขอบคุณแม่ก้อยขอบคุณขอบพระคุณบ้านฮักคอยปีนะครับผม ขอบคุณพี่กทมด้วยนะครับ ก็เป็นความหล่อ
มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยเหลือพี่ชายมามองมาแอบกลืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตา แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในใจ หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอาจกินจนพุงไม่ตกอย่าโกหกตัวเองเลยสาย มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องยังอายกลืนน้ำลายแล้วพี่ชายก็มองมา แอบชมผู้หญิงกันด้วยสายตา รู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านเก่งรู้นะรู้นะ ว่าสายตา อ่านเก่ง ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่น้องหมอลำเสียงวีหก หมอลำอลังการโชว์ด้วยนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โจอีด้วยนะครับผม
ครับผม
ข้าวกับเพื่อนเพียง ขอบคุณคุณลิงคุณทูเบศด้วยนะครับ
วานกล้าไว้ตั้งหลายทงบอกตรงๆบ่มีแนวมัดกลา กล้ากับเขียวขึ้นเต็มท้องนาสิแก้ปัญหาจังใด ตอกผู้ใดว่างอยู่ใต้เฮือนน้องอายแอบต้องอยู่หลายปี ขอสบอสิขอตอกคนดีให้พี่ขอตอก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 ได้บ่ ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่ ลาเอ้ยครับเอ้ยนางเอ้ยลาเอ้ยครับเอ้ยนางเอ้ยตอกขาวขาวสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ ให้ตอกแน่ตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจับไว้กับบ่พอขอตอกแน่ได้บ่ ตอกไอ้บ่พออีหลี ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ตอบได้บ่ตอบได้บ่ตอบได้บ่ขอตอบได้บ่ ตอกไอ้บ่พอมันกลา
ตลอด
ขอเสียงคนโสดเร็ว
สดอดี
สีไหนแก ขอบคุณครับเอ้ยครับเอ้ยนางเอ้ยลาเอ้ยครับเอ้ยนางเอ้ยตอกขาวขาวสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ให้ตอกแน่ให้ตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจับไว้กับบ่พอก็ตอกแน่ได้บ่ ตอกไอ้บ่พออีหลี ขอตอกได้บ่ตอบได้บ่ตอบได้บ่ตอบได้บ่ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่ ตอบไอ้บ่พอมันกลา อีกรอบ ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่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 ขอตอบได้บ่ ตอบไอ้บ่พอมันกลา ขอบคุณแม่น้องด้วยนะครับขอบคุณพี่ชายนนท์เครื่องเพชรด้วยครับ
ขอเสียงสาวแม่ห้างได้แล้ว
แม่ห้างน้อยดิ